สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่
ยาลาค่ะ
ระยองค่ะ <laughs> ดูสิอี วันนี้เราจะไปไหนต่อจ๊ะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเล่นทะเลกันนะ เฮ้ย
ใช่
เธอจะเล่นทะเลปะ
ใช่งานก็งุ้น
ฮะ
ใช่งานก็งุ้น
สระน้ำที่โรงแรม ใช่ไหม แล้วเราไปไหนต่อกันดี แล้วเราจะไปเล่นทรายให้ทุกคนดูใช่ปะเล่นน้ำด้วย
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปที่ The Season กันต่อนะจ๊ะ
น้ำเกือบเปียก น้ำเกือบเปียก
น้ำเกือบเปียก ตัวเกือบเปียกไม่ใช่น้ำเกือบเปียก ซื้อกันหน่อย
แก้หายเกือบเปียก
พาไปดูกันนะจ๊ะตรงนี้ ริมชายหาดสวยมาก หาดส่วนตัวสุดๆ ดู นี่ ฉันเมื่อยไหมให้ทาย ดูที่คน
เปียกอะ
มาทะเลหน้าหนาว เย็นมาก เย็นไหมจ๊ะ
เย็น
เนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมนะครับ บ๊ายบาย ถึงแล้วนะครับ โรงแรม The Season ที่ไหน ละ ระยองครับ <laughs> นี่ ถึงแล้ว มาครับ ไปครับ อย่าเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ที่โรงแรม The Season ไปกัน ไปจ้านำเลย ไป อันนั้น ไป ตรงไปก็จะเป็น information นะครับ ก็มาติดต่อตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารสำหรับการมากินตอนเช้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำกัน เดี๋ยวเลี้ยวสระว่ายน้ำอยู่ไหนจ๊ะ
นี่
ไปดูกัน
แดดร้อนมากเลย
อันนี้คือ เป็นผู้นำทางใช่ไหมจ๊ะ
เนี่ยแดดร้อน
เธอรู้ทางหรือเปล่า เธอรู้ทางหรือเปล่าอ่ะ นี่จ้าสระว่ายน้ำของเรานะจ๊ะ สวยไหม ใหญ่มาก มาทะเลหน้าหนาว ก็ร้อนเหมือนกันนะจ๊ะ เดินตรงไปจ้ะ
ใช่ อ่ะ
สระใหญ่ปะ
ใช่
โอ้ย เฮ้ยแต่ตรงนี้เป็นสระเด็กนะ เธอเล่นได้เนี่ย เดินตรงไป เดี๋ยวเราไปดูกันอีกข้างในกันนะครับ สะอาดมาก น่าเล่นมาก ใช่ไหม เชเต็ม ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องพักทั้งหมดนะครับ ของเราก็จอง Family Suite มานะครับ ห้องพัก 5 คน มาวันศุกร์เสาร์ก็ 5,700 นะครับ รวมอาหารเช้า มีค่าประกันห้องด้วย 2,000 ขากลับก็ได้คืนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ห้องเรา เอ้า สาว ทำอะไรอยู่
ค่ะ
นี่ก็จะเป็น ห้องนั่งเล่นนะจ๊ะ ไปดูด้วยกันไหม เปิดไฟตรงไหนวะ โอเค นี่ห้องน้ำ โอ้โห ห้องน้ำใหญ่โต ตรงนั้นมีตู้เย็นด้วยเธอ
ไหน
เนี่ย ตู้เย็นเล็กอะ นี่ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ตรงนี้ห้องน้ำเชิญแตมไปดูข้างในกัน นี่เป็นห้องนอน
นี่ก็เป็นห้องนอน
ห้องนอนอันนี้ห้องเป็นห้อง
นี่ก็เป็นห้องนอนเลย
น่าจะ ห้อง master นะครับ
มานี่
ดูห้องนี้ก่อน นี่ห้องน้ำตรงนี้ในส่วนของห้อง master นะครับ มี2ที่นอน ยังไม่ได้เปิดแอร์เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นห้องนอน ก็สำหรับ3ท่านนะครับ มีแอร์ด้วยประมาณนี้นะครับ จ๊ะเอ๋ ประมาณนี้ฮะ ห้องพักเรา
เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันนะคะ บ๊ายบาย
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราแต่งตัวอะไรกันเสร็จเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำครับ เดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศ โดยรอบข้างนอกกันอีกทีครับ นี่นะครับก็จะเป็นทางเข้ามาทางห้องพักนะครับ เงียบสงบมาก ใครมาก็อยากแนะนำนะครับ ขับรถจากกทมมาประมาณ 3 ชั่วโมงครับ ไม่ค่อยมีคนเพราะว่ามันน่าจะไกล กว่าพัทยา แต่จากที่ไปเที่ยวมาก็ ที่นี่ดีนะ <laughs> ตรงที่มัน ไม่ต้อง ไปแย่งกินแย่งเที่ยวกันอย่างนี้ฮะ แนะนำเลยระยอง ก็ดีเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระเด็กนะครับ มีที่ให้เล่นด้วย สำหรับเด็กนะครับ มีทรายให้เล่นด้วย ดีเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้จอดรถได้หรอ ถามพี่ก่อน โทษนะครับ โทษนะครับ ตรงนี้จอดรถได้ด้วยใช่ไหมครับ อ๋อ เข้าไปทางไหนนะฮะ ไปข้างซอย อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณครับ ตรงนี้จอดรถได้นะ เราก็ไม่รู้ไปแย่งจอดกันข้างหน้า นี่ก็เป็นที่ นั่งเล่นนะฮะ จะเป็นแบบเหมือนการ์เด้นหน่อย ตรงนั้นบ้านเป็นบ้านพูลวิลล่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ เห็นว่ามีบ้านพักพูลวิลล่าด้วยนะ แต่วันที่ผมมามันเต็มนะ บรรยากาศดีครับ ครับ ก็ตอนนี้เราอยู่หน้าฟอนต์นะครับ เดี๋ยวจะข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งมันอยู่ติดทะเลเลย ไปกันครับ ตอนนี้ก็เดินกัน นี่ อยากให้ดูนะครับว่ามันติดทะเลแค่ไหน ไม่ หันไปก็เจอเลย น่าเอาจักรยานมาปั่นมากเลย เสียดาย เดี๋ยวข้ามไปกันนะครับ อย่างชิลครับ เพื่อน มาหน้าหนาวยังร้อนเลยอะ มาหน้าร้อนก็ คูณสองนะ <laughs> แต่บรรยากาศดีครับ มาหน้าหนาวเถอะ หน้าหนาวที่ไม่หนาว ติดทะเลแค่ไหนอะดู เนี่ยโรงแรมอยู่เนี้ย แต่มันก็ไม่ โรงแรมก็ไม่ติดริมชายหาดขนาดนั้นนะครับ ต้องข้ามถนนมา โรงแรมก็อยู่ข้างหน้านะ เซเว่นก็อยู่ใกล้ๆ สั่งได้เลยอะ โอ้ย ตรงนี้มีปูเยอะ
เฮ้ยปู เฮ้ย ปูลงรูเฌอแตม ปูมันหนีลงรูใหญ่เลย <laughs> ดูดิ ระวังเหยียบมันนะ
ปูเต็มเลย โอ้ยเต็มเลยดูดิข้างหน้า
โอ้ย เฌอแตมดูดิ
โอ้โห อุ้ย เจอน้ำแล้วจ้า
เอาขาลงดิ
โอ้ยโอ้ย ยืนได้
ไม่ยืน
นี่ไงดูพ่อยังเอาขาลงเลย
อืม
เฮ้ยเย็นเย็นเย็น
หนูอยากเอาขาลงไปอ่ะ
ก็เดินไปดิ ไม่ต้องกลัว เล่นน้ำทะเลครั้งแรก <laughs> โอ้ยน้ำใสมาก เฮ้ยลืมถอดรองเท้า อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ปะการังเหรอ ใช่ปะ เจะแตมมาดูดิ
ไม่
เนี่ยปะการังอยู่นี่
อุ้ยอุ้ย
น้ำใสมาก ใสมาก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  จับกดน้ำเลยดำน้ำ นี่นะครับ เรามาเล่นน้ำกันแล้วเย้ เออไปวิ่งเชียวไปวิ่ง วิ่งคนนี้ไปด้วยกันไปด้วยกัน เย้ ตาม อ่ะ โอ้ โอ้
ผมเปียกอ่ะ
ตกตกโอ้ย โอ้ย โอ้ย จมน้ำ เป็นไงอุ้ยกั้นหายใจได้ด้วยเมื่อกี้โอ้ย สุดยอด สุดยอด กะแล้วต้องหล่น หนาวก็นั่งลงมาอย่างนี้ เอาละดำดิ ทำไมอ่ะเมื่อกี้ยังดำเลย
สวัสดีตอนเช้าครับ ก็ กำลัง ไปทานข้าวกันนะครับ เมื่อคืน เล่นน้ำเสร็จไม่ได้ถ่ายเลย ง่วงมาก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูอาหารเช้ากันนะครับ ที่จองมาก็รวมอาหารเช้าด้วยนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ กับบรรยากาศตอนเช้านะครับ ก็ได้ทานอาหารเช้าแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะมาที่นี่นะครับ ก็ติดต่อไปทางเพจ The Season ระยองได้เลยนะครับผม เดินทางจากกรุงเทพก็ 3 ชั่วโมงนะครับ มาถึงที่นี่นะฮะ ส่วนที่เที่ยวแถวนี้ก็คาเฟ่ไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นสงบสงบมากกว่านะครับ มากับครอบครัวมากับ แฟนเฟิร์นอะไรอย่างนี้ก็เหมาะสมครับ ถ้าใครชอบแบบ เงียบๆหน่อยนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าครับ ถ้าใครชอบ คลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จัดไป